สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ มาติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในรอบลีกเฟสนัดที่สองนะคะ คืนวันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สตุตการ์ดจะพบกับสปาร์ตาปรากในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เรดบูลซาลซ์บวกพบกับแบรสในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเช่นกันค่ะ ขณะที่คู่ที่จะลงสนามในเวลา สองนาฬิกาจะลงเล่นพร้อมกัน เจ็ด คู่นะคะ บราติสลาวาพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ พี เอส วี พบกับสปอร์ติ้งลิสบอน อินเตอร์มิลานลงสนามพบกับเซเวนาสเวดา ดอร์ทมุนด์ค่ะจะพบกับเซลติก เลเวอร์คูเซนลงสนามพบเอซีมิลาน บาร์เซโลนาพบกับยังบอยส์ และอาร์เซนอลพบกับเปแอสเช ขณะที่คืนวันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชัคตาโดเนตจะพบกับอาตาลันตาในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที และจิโรนาพบกับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมในเวลาเดียวกันนะคะ ขณะที่คู่ที่จะลงสนามในเวลา สองนาฬิกาลงเล่นพร้อมกัน เจ็ด คู่ค่ะ ได้แก่สตวมกราซที่จะพบกับคลับบรูซ อาเบไลซิกพบกับยูเวนตุส ลิเวอร์พูลพบกับโบโลญญา ลิวพบกับเรอัลมาดริด ดินาโมซาเกร็บพบกับโมนาโก เบนฟิก้าพบกับแอตเลติโกมาดริด และแอสตันวิลล่าพบกับบาเยิร์นมิวนิกค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนน รวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหว ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ